絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
อ่ะไอเฮมโอโรโอครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีสุดใจจีโอทีวีด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก SwordArtOnlineUnleashBlading ด้วยครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่ช่อง จี จี รูตู ยู บี เองนะครับผมเนาะก็สำหรับ part นี้ครับผมก็เข้าสู่ part ที่ สิบหก หรือว่า part End แล้วนะครับผมอ่า ก็สำหรับ part นี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าน่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับช่วง จี จี ดูตัว ยู บี ตั้งแต่ที่เราทำมาในช่องเก่าที่โดนปิดแล้วก็รวมถึงช่องใหม่ตั้งแต่น้องโลเนียร่างอัศวินบุรพามันเองนะครับก็ วันนี้ตามที่บอกเป็น part สุดท้ายจริงๆแล้วเพราะว่าเท่าที่ผมดูมา คือคือตามตารางที่เขาบอกคือตั้งแต่ต่อไปนี้เป็นต้นไปคือจะไม่มีกาชา และตัวฟรีแล้วเรียบร้อยก็คือทีนี้เขาจะเหลือแต่อีเวนท์ที่เขาตั้งตารางแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับรู้สึกว่าตอนนี้หลักๆอีเวนท์ที่เขายังเหลืออยู่ก็จะเหลืออยู่สองอีเวนต์สองอีเวนต์คือเป็นอีเวนต์ ranking อะไรบางอย่างนะครับแล้วก็มี Original Battle ที่เป็น chapter สุดท้ายที่ก่อนที่เกมจะไปก็คือ chapter ที่ สามสิบแปด นั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะแน่นอนสำหรับ part ที่แล้วนะครับทางเราก็ได้ทำการรีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า Memory of the Artist นั่นเองนะครับเรียกว่าเป็นตัวละครสุดท้ายของตู้กาชา SwordArtOnlineUnleashBlading แล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับเรียกว่า ก็ไหนๆเกมก็จะปิดแล้วเอาตัวละครหลักของภาคนี้มาขายเลยละกันก็สรุปไปดีจีดีจังด้วยความที่ว่าอีดิจังเป็นตัวละครตัวหลักของภาคนี้ด้วยนะครับจึงไม่แปลกที่นางจะเป็นตัวละครตัวปิดต้องบอกเลยนะครับว่าทั้ง Artwork แล้วก็ Active Link Incarnate ดีหมดทุกอย่างนะครับไม่ได้ว่าเออนี่คือตัวละครเกมปิดจริงๆนะครับประเด็นคือเอาจริงๆปะมันทำสวยมันทำได้เว้ยแต่เข้าใจว่า คือมันไม่อยากทำไงแล้วพอทีเนี้ย ตามไซยูบีนะ เกมกำลังจะปิดอ่ะ มันจะทำตัวละครที่เราไม่คาดคิดทำเว้ยเช่นตัวยกตัวอย่างเลย เอ็ม ดี ช่วงสี่ปีที่ฝั่ง ยู บี ทำมึงดูครับ แม่งทำตัวละครคิริโตะ Starburst Stream เวอร์ชัน Original Scale <laughs> คืออยากให้ทำมานานมึงเพิ่งมาทำตอนเกมปิดไอ้เหี้ย <laughs> แบบโคตรโคตรหน้ามันไส้คือแบบโอ้แล้วบางตัวที่แบบอยากให้ทำทำมันไม่ทำไม่ทำ นะครับก็เอาเป็นว่า เอ็ม ดี ก็เสียดายเหมือนกันถ้าเกิดว่าบันไดมันให้ถูกค่ายนะเช่นให้ไอโตเกียวแฟกเตอร์ทำผมบอกเลย เกมน่าจะอยู่ยาวอะแต่บันไดให้อ่าปิดค่ายให้ ยู บี ทำสรุปคือเกมพังเรียบร้อยครับจากเกมลื่นๆกลายเป็นเกมกระตุกที่แบบโคตรพ่อโคตรแม่ เลยนะครับผมเนาะอ่ะก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ สิบหก หรือว่า part End แล้วนะครับก็สำหรับตัวละครที่เราจะมาทำการรีวิววันนี้ครับผมก็มีชื่อว่า Hidden Resort <laughs> Hidden Resolve Mito จังเองนะครับผมอ่า ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับตัวละครที่เราจะมาทำการรีวิววันนี้ผมมีชื่อว่า Hidden Resolve Kito ไม่ใช่ Hidden Resolve คือชื่อมันอ่านยากใช่ไหมเอาเป็นว่าวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวเจ้าตัวละครที่มีชื่อว่ามิโตะจาก Sword Art Online Progressive Stenso of Disc เองนะครับผมอ่า ก็สำหรับตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับช่วง จี จี รู้ตัว ซึ่ง ด้วยความที่ว่าตอนนี้มีเกมใหม่เปิดมาแล้วก็คือ Sword Art Online Warrior Showdown เพราะฉะนั้น ด้วยความที่ว่า part นี้เป็น part สุดท้ายแน่นอนนะครับผมเนาะก็สลับการรีวิวตัวละครแล้วก็จะสานต่อไปให้กับเกมที่มีชื่อว่า Sword Art Online Warrior Showdown ละกันนะครับแน่นอนใครที่ยังไม่รับชมช่วง จี จี รู้ตัว วี เอส ฝากรับชมด้วยนะครับก็ ถ้า part นั้นเป็น part แรกและขอบอกก่อนนะครับว่าในการรีวิวตัวจะไม่เหมือนใน ยู บี เด็ดขาดก็คือ เวลาผมจะรีวิวอ่ะผมต้องรีวิวตาม ไอ ดี เพราะว่าถ้าผู้ชมจะถ้าผู้ชมรู้อยู่ว่าการ save ไอ ดี มันเป็นการ save แบบ ไอ ดี บันได แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดคุณจะย้าย ไอ ดี คุณต้องรอ delay ประมาณสองวันหรือสี่สิบแปดชั่วโมง ซึ่งแบบเป็นอะไรที่ fuck มากเพราะฉะนั้นในการรีวิวตัวผมต้องรีวิวตัวจากการเปิดกาชานี่แหละเพราะฉะนั้นรีวิวตัวของ วี เอส ผมอาจจะไม่ได้ทำบ่อยเพราะเนื่องจากว่าเราจะทำการรีวิวตัวละครเฉพาะที่เรามีเท่านั้นเท่านั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูความสามารถตัวละครมิโตะก่อนนะครับอ่ะแล้วก็ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับตอนนี้ Sword Art Online Alice Blading็มีอีเวนต์ใหม่ก็คือเป็นอีเวนต์ของ Alice Blading ก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับเนื่องจากว่ามันมีการแจกรูปภาพซึ่งส่วนตัวผมชอบภาพนี้มากคือทีเซร่างอัศวินบุรพาซึ่งประเด็นคือ ทีเซตัวเนี้ยผมอยากให้นางทำเป็นตัวละครมากแต่ทำไมไม่รู้ไม่ทำนะครับคือมันทำโลเนียแล้วว่าแต่ยังไงเดีย คือทีเซไม่ทำอ่ะคือผมงงมากว่าเอ้ยทำไมทีเซไม่ทำประเด็นคือเหตุผลที่เขาไม่ทำคือด้วยเขาจะว่าคือ ยู บี มันลืมตัวแล้วว่า มึงลืมความขายเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองคือตัวละคร original ของตัวเองไม่ใช่มาเอาตัวละครมาย้อมแมวขายซึ่งเอาจริงๆป่ะส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบชุด อ่ามูเคนอนเอาง่ายๆบางตัวถามว่าชุดดูดีไหมดูดีแต่ มันยังไงอะ คือมันมันมันดูก๊อปง่ายไปอะคือแบบมึงเอาชุด เอส โอ มาแล้วก็ย้อมสีแล้วก็มาดัดแปลงแค่นี้ แล้วก็ทำเป็นอ่าเวอร์ชั่นจักรวาลโมเคดอนที่เป็นชุดที่ตัวเองเคยอยู่ ซึ่งแบบ เฮ้ยคือแบบ เนี่ยมันเน้นขายชุดนี้มากเกินไปจนไม่จนไม่มีที่ให้ original มาขายไง นะครับคือเขามัวแต่ขายชุดนั้นไงจนไม่มีแบบคำว่า original ในเกมเลย เพราะฉะนั้นก็ตามมันแหละนะครับก็เพราะฉะนั้นตามที่บอกใครยังไม่ได้เล่นอีเวนต์ ranking อย่าลืมเล่นด้วยแล้วก็ตามแล้วก็ตามที่ผมเคยเคยบอกก่อนนั้นก่อนหน้านี้ผมไม่รู้ผมไม่รู้เคยบอกหรือเปล่าคือ อีเวนต์ตอนนี้เหลืออยู่สองอันนะก็คืออีเวนต์ ranking ที่เราจะมาใหม่ในวันที่เก้านี้นะครับแล้วก็ Original Battle นะครับซีซั่นที่สามสิบแปดนะครับก็จะเป็นซีซั่นสุดท้ายที่ เกมจะไปแล้วนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวละครเจ้ามิโตะกันเลยละกันนะครับว่าหน้าตาเป็นไงนั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับมิโตะด้วยความที่ว่าเป็นตัวสุดท้ายเพราะฉะนั้นเราจะทำการอัพเป็นเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเลยนั่นเองนะครับก็อันนี้คือค่า status นั่นเองนะครับ damage ก็ เก้าพันแปดร้อย นะครับเรียกว่า damage นี่เกือบหมื่นแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะส่วนอาวุธที่เราใส่นะครับเป็นอาวุธของเจ้าตัวเลยนั่นเองนะครับผมเนาะ อันนี้คือ status ของ damage นะครับนี่ผมจะผมเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ เปิดไงวะอ่านี่ นี่ครับอ่าเป็นเป็นอันนี้คือเป็นดาบเวลห้าสิบเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นตัวแจกฟรีเนาะก็อ่า attack นะครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับแล้วก็เวทนะครับ หนึ่งพันห้าสิบแปด แล้วก็ critical damage นะครับ สามร้อยเก้าสิบสอง ก็สามารถนะครับเพิ่ม เอ ที เค แล้วก็ critical damage นะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มคีอีกสิบอ่าเพิ่มคีอีก แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อชะเมื่อเราเจอตัวละครที่เป็นธาตุไฟใช่ไหม เออนี่นี่ครับเขาบอกว่าเขาบอกเป็นธาตุน้ำซึ่งเขาบอกว่าจะเพิ่มคีประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราเจอเราเจอศัตรูที่เป็นธาตุไฟนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ลดการใช้ mana นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน item ที่เราใส่ที่เหลือก็จะเป็นอ่า rune อ่านั่นแหละไอแหวนแหวนสามห้านะครับแล้วก็ชุด ยู จี โอ นั่นเองนะครับผมเนาะ rune เราใส่ครบสี่อันเลยนะครับผมเนาะ โอเค skill ที่ skill ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเนาะ แน่นอนนะครับว่าด่านที่ผมจะพี่ผมจะมาทำการรีวิวนี้ผมเป็นด่านของ story นั่นเองเนื่องจากว่าในด่าน ranking มันเป็นธาตุอื่นนะครับที่ไม่ใช่ธาตุน้ำมันเองนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยแล้วกันนะครับว่ามีด่านไหนเบื้องที่ต้อนรับธาตุน้ำเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยท่านผู้ชมไป let's go โอเคท่านผู้ชมเจอด่านแล้วแม่งกว่าจะเจอใช้เวลาโคตรนานที่ผายเลยนะครับก็สำหรับ story ที่เราจะมาเล่นวันนี้ผมก็จะเป็นด่าน chapter ที่สิบหกนะครับอยู่ อ่า story สิบหกส่วนสองเองนะครับผมเนาะก็เวลที่เราเจอก็ก็จะเป็นเวลหนึ่งร้อยสี่นั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับว่า เวลเวลร้อยยี่สิบของมิโตะอะ damage incarnate จะเท่าไหร่ skill เป็นไงเดี๋ยวเราจะไปดูเลยนะครับผมเนาะนั้นก็ไป let's go โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำการรีวิวเจ้ามิโตะกันเลยนะครับแล้วก็ลืมบอกนึงนะครับว่าสำหรับมิโตะตัวนี้เป็นสายดาบ rapier แล้วก็การโจมตีเป็นการโจมตีแบบกายภาพเด้อลืมบอกลืมบอกนะครับแล้วก็อันนี้คือท่ายืนนะครับท่ายืนต้องบอกเลยนะครับว่าสวยมากแล้วก็ใครที่อวยมิโตะน่าจะชอบตัวละคร มากๆเลยนะครับรวมถึงชุดก็คือสวยมากๆเลยตามสไตล์มิโตะนะครับอันนี้คือน่าจะเป็นชุดเลเวลสอง <laughs> เพราะว่ามันอยู่มันอยู่ part สองไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็จะมาทำการรีวิวเจ้ามิโตะกันเลยนะครับว่า source skill เป็นไงบ้างนะครับนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคแล้วก็ลืมบอกถ้าเกิดคลิปนี้มีการพูดผิดลิ้นพันกราบขอโทษด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปเรื่องมันเลยนะครับอ่ะเริ่มตั้งแต่ skill charge ธรรมดานะครับก็จะเป็นการโจมตีด้วย rapier นะครับรุนแรงเป้าหมายเดี่ยวนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาจะทำการเพิ่ม field ธาตุน้ำหนึ่ง gauge นั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาจะทำการเพิ่มชาร์จให้กับทีมเรานะครับประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับผมเนาะก็อันนี้คือ skill charge เองนะครับเราก็จะเดี๋ยวไปดูเลยนะครับว่า skill เป็นไงก็ โอเคลักษณะ skill ก็ตามนี้เลยนะครับผมเนาะ ต่อมา skill ที่สองครับผมก็คือ skill Assault เองนะครับผมเนาะก็จะเป็นการโจมตีด้วยดาบเดี่ยวขออภัยครับก็จะเป็นการโจมตีด้วย rapier นะครับเดี๋ยวแลเป้าหมายเดี่ยวเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาความเสียหายจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ field ธาตุน้ำมีประมาณสาม gauge หรือมากกว่านั่นเองนะครับผมเนาะก็ลักษณะ skill Assault ธรรมดาก็ตามนี้เลยนะครับไปก็ โอเคจะเป็นการแทงตรงนะครับปั๊ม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 โอเค ต่อมา skill ที่สามของผมก็คือ skill Enhance Mode เองนะครับผมเนาะก็สำหรับความสามารถของ skill Enhance Mode หลังจากที่อิทมิโตกด skill Enhance Mode แล้วนะครับก็จะเป็นการเพิ่มโจมตีกายภาพให้กับตนเองนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นานสาม turn นะครับแล้วก็ต่อมาเพิ่ม field ธาตุน้ำหนึ่ง gauge นั่นเองนะครับก็ลักษณะ skill ก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาสำหรับ mana ของ E Mode ของมิโตะนะครับจะใช้อยู่อยู่ที่ประมาณเก้า mana เองนะครับเดี๋ยวเราก็จะดูแอนิเมชันกันเลยนะครับว่าแอนิเมชันจะมีอะไรเพิ่มมาใหม่บ้างสำหรับตัวละคร เกมที่กำลังจะไปแล้วนะครับมา โอ้โห แอนิเมชันมึงกากมากแค่แค่แค่ปัดมือไอ้เหี้ยกูสาคาดหวังเออแบบมึงช่วยแบบให้มันดูดีหน่อยสรุปไม่มีเหี้ยอะไรอ่าโอเคแน่นอนหลังจากที่มิโตะเข้าสู่ E mode แล้วนะครับก็ตัวน้องก็จะมีออร่าสีม่วงซึ่งแน่นอนก็คาดว่าลักษณะการโจมตีก็เพิ่มแสงนิดนึงแหละไม่มีอะไรมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดู source skill เลยนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงซึ่งซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าทั้ง skill charge Assault มีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับอ่ะเริ่มตั้งแต่ skill charge เวอร์ชัน E mode นะครับก็จะเป็นการโจมตีด้วย rapier นะครับรุนแรงเป้าหมายเดี่ยวนะครับแล้วก็ต่อมาจะสร้างสถานะพิษต่อเนื่องรวมนะครับโคตรรุนแรงนานสาม turn ขออภัยครับอ่ามันปกติมันสาม turn อันนี้มันสี่ turn โทษทีโทษทีนะครับแล้วก็ต่อมาเพิ่ม field ธาตุน้ำหนึ่ง gauge นะครับแล้วก็ต่อมาจะทำการเพิ่มชาร์จให้กับทีมเรานะครับประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับก็อันนี้คือ skill charge เข้าสู่ E mode เองนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill เลยนะครับว่าเป็นไงเนาะไป อืมไม่มีแล้วมาแค่เพิ่มแสงแค่นั้นเองจบ ต่อมานะครับ skill Assault เข้าสู่ E Mode นะครับก็จะเป็นการโจมตีด้วย rapier นะครับจะรุนแรงเป้าหมายเดี่ยวนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาเหมือนเดิมคือสร้างสถานะพิษต่อเนื่องรวมนะครับผมเนาะโคตรรุนแรงนานสี่ turn นั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาความเสียหายจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ field ธาตุน้ำนะครับมากกว่าหรือสามนั่นเองนะครับผมเนาะก็ลักษณะ skill Assault ก็ตามนี้นะครับผมเนาะไป ปั๊ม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  อ่ะบอสตายต่อมา Incarnate Skill สักครู่ โอเคต่อมาได้เวลา Incarnate Skill แล้วนะครับผมเนาะก็สับ Incarnate Skill ก็ตามนี้นะครับก็จะเป็นการโจมตีด้วย rapier เป้าหมายเดี่ยวนะครับแล้วก็ต่อมาความเสียหายจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อ field ธาตุน้ำนะครับมีประมาณสามหรือมากกว่าสามนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเมื่อ Incarnate เข้าสู่ E Mode นะครับความสามารถก็ไม่มีอะไรมากก็คือโจมตีรุนแรงมากขึ้นแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าสู่ E Mode ก็ความสามารถนี้ก็จะเพิ่มเติมคือความเสียหายเพิ่มขึ้นหากศัตรูได้รับผลความเสียหาย สถานะพิษตามจำนวนที่ติดนะครับสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ความเสียหายจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ field ธาตุน้ำมีประมาณสามหรือมากกว่าสามนั่นเองนะครับอันนี้คือ Incarnate Skill นะครับแล้วก็ต่อมานะครับ skill ติดตัวต่อมาเป็น Party Skill นะครับผมเนาะเมื่อมิโตะนะครับเป็นหัวหน้าทีมนะครับก็เพิ่มโจมตีกายภาพไปแก่สมาชิกธาตุน้ำแนวหน้าแนวหลัง ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็ Member Skill นะครับเพิ่มโจมตีกายภาพให้แก่สมาชิกเนี่ย ธาตุน้ำแนวหน้าแนวหลัง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ rune เหมือนเดิมนะครับตามสไตล์ตัวละคร Limited Edition คือเพิ่มโจมตีกายภาพให้เพิ่มโจมตีกายภาพให้กับตนเองนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ไม่จำไม่จำกัด turn นะครับแล้วก็ต่อมาเพิ่ม Critical Damage นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นานสอง turn ซึ่ง skill ทำงานต่อเมื่อเจอศัตรูที่เป็นธาตุไฟนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ปิดท้ายด้วยอ่า Special Banner อันอันอันนี้เดี๋ยวค่อยพูดถึงนะครับเอาเป็นว่าลักษณะ Incarnate แล้วก็ skill ก็ประมาณนี้เลยครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาดู Incarnate กันเลยนะครับว่า Incarnate ของมิโตะจะเป็นไงนะครับนั่นก็ไป let's go สาม สอง หนึ่งไปครับเพิ่มเสียงนิดนึง let's go
絶対に負けない。オラオラオラ、受けてみなさい。はあ、
โอ้สองแสนรีแตงมาก
終わったわね。
เฮ้ยแตกเลยเหรอ
絶対に負けない。
เฮ้ยเดี๋ยวนะมิโตะมึงโตสูงจังวะโอเคต่อมาเดี๋ยว Special Partner ขอเวลาสักครู่ก่อนนะครับ โอเคต่อมาได้เวลา Special Partner แล้วนะครับผมสำหรับมิโตะจาก Sword Art Online Progressive Stenzo of This Night นะครับตัวละครที่สามารถทำการ Special Partner ได้ไม่ใช่ใครที่ไหนคืออาซึนะจังนั่นเองนะครับแน่นอนสำหรับอาซึนะจังนะครับผมไม่จำเป็นต้องเป็นตัวละครอาซึนะ Progressive เสมอไปเราสามารถใช้อาซึนะร่างไหนท่าไหนก็ได้ที่มีชื่อว่าอาซึนะจังนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดู Special Partner กันเลยนะครับว่าระหว่างมิโตะ Progressive สองเนี่ยนะครับว่าแอนิเมชันระหว่างมิโตะอาซึนะเนี่ยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมว่าจะมีของเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะไปนั่งดูกันเลยถ้าผู้ชมนั้นก็ไปสาม สอง หนึ่ง let's go ผมไปครับ ไปไป
協力して。ええ、続くわ。行くわよ。
ผมขอใช้ skill เอ็กซ์ ละกันนะ
行くわよ。
อีเคโย
やあ。
ปั๊ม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  ปั๊มปั๊มโอเค ดูดิเออ
หรือนี่เป็นไง ซุยจิ ฮีเอาว่า ไห แล้วก็
絶好調ですね。
เฮ้ย แอนิเมชันนี่มัน
絶対に負けない。
เหมือนกับแอนิเมชันระหว่างคิริโตะอาซึนะ Progressive Senso of This Night เลยนี่หว่าเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเมื่อกี้แอนิเมชันระหว่างโตอาซึนะคือเฮ้ยมันใช่เลยว่ะแค่เปลี่ยนแค่เปลี่ยนใหม่ก็คือเปลี่ยนสลับมิโตะเป็นคิริโตะเนาะแล้วก็ไอ้ตรงไอ้ตรงแปะมืออ่ะคือถ้าเกิดของคิริโตะอาซึนะมันจะเอากำหมัดมาต่อยกันเว้ยแต่ของมิโตะอาซึนะแม่งแปะมือเว้ยเชี่ย โคตรดีว่ะ ถือว่าโอเคเลยเมื่อกี้ฟ้าร้องเออขยันร้องจริงๆเลย อ่ะโอเคก็นั้นก็ได้เวลาจบคลิปแล้วนะครับสำหรับช่วง จี จี รูตัวนะครับ part ที่สิบหกหรือว่า part End นั่นเองนะครับผมเนาะก็ ขอตัว จบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ตามที่บอกเป็นคลิปสุดท้าย ของรีวิวตัวแล้วนะครับก็แน่นอน เดี๋ยว วันนี้ใช่ไหมประมาณวันที่ยี่สิบเก้าด้วยเนี่ยเดี๋ยวผมจะมี อ่า live stream อะไรนะไลฟ์ นั่งจัด tier list part ที่สอง part ที่หนึ่งก็ทำแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีจัด tier list part ที่สองต่อแล้วกันอ่ะโอเคเท่านั้นก็ไปละขอบคุณมากที่เข้ามารับชมกันนะครับแล้วก็ขอบคุณมาก สำหรับ มารับชมสำหรับช่วง จี จี ดูตัว ตั้งแต่โรเนีย ยาวจนถึงตัวละครที่มีชื่อว่าอิริจังเลยจริงๆอ่ะมันมีหลายตัวที่ผมต้องรีวิวจะเอาจริงบ้าบางตัวที่มันมีในกาชาผมยังไม่ได้หยิบรีวิวเพราะเนื่องจากว่าไม่มีใครเปิดได้ เออจริงๆบางตัวผมพลาดด้วยซ้ำว่าคือผมต้องรีวิวอะไรอะไรมานี้อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็มีแค่ไหนเอาแค่นั้นละกันนะครับ เนื่องจากว่ารีวิวตัว ยู บี อ่ะมันตัดต่อนานด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าของแต่แต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดเป็นของวานเดมโชดาวเนี่ย คือมันประมาณ แปดเก้า นาทีก็เสร็จแล้ว เพราะว่ามันสั้นๆเลยมานี้ เพราะฉะนั้นตั้งแต่บัตรรีวิวต้นไปก็รีวิวตัวก็จะเป็นของวาเลียมโชดาว สมบูรณ์เลยนะครับ โอเค ตอนนั้นก็ไปละ thank you หลายๆนะครับ ไปละ bye see you.
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが好きで好きすぎて、どれだけ強いお酒でも歪まない思い出がバカみたい。